สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เภสัชพี่โหน่งเนี่ยนะฮะจะมาเล่าให้ฟังถึงวิตามินตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มีคนถามว่าอยากได้วิตามินดีโดยการตากแดดเนี่ยนะครับ ควรจะตากแดดตอนกี่โมง และถ้าเกิดคนผิวขาวคนผิวดำเนี่ยนะครับ จะแตกต่างกันยังไงบ้างในการตากแดดนะครับ เพื่อให้ได้รับวิตามินดี เรามีการวิจัยกันเนี่ยนะฮะว่าตัวนี้มันมีประโยชน์เรื่องภูมิคุ้มกันมากๆ นอกจากประโยชน์เรื่องภูมิคุ้มกันแล้วนะฮะยังมีประโยชน์เรื่องการนอนหลับ ช่วยป้องกันโรคหัวใจ แก้ซึมเศร้า ลดอาการปวดจากรูมาตอยด์นะครับโอ้ต้องบอกว่าประโยชน์หลากหลายมากๆนะครับ วิตามินที่ชื่อว่าวิตามินดีนะครับต้องบอกว่าดีจริงๆ มีข้อมูลออกมามากมายเลยทีเดียวในช่วงที่เกิดโควิดนะฮะเขามีการเจาะเลือดนะครับเพื่อดูวิตามินดีว่าคนไข้เนี่ยนะครับที่ติดโควิดเนี่ยนะครับ เชื่อไหมฮะมีวิตามินดีน้อยคือลดลงเนี่ยนะครับมีถึง 82% เลยทีเดียว เอาคน 100 คนที่มาเจาะนะครับเจาะเลือดเพื่อดูวิตามินดี ปรากฏว่ามีถึง 82 คนที่วิตามินดีต่ำหรือติดเชื้อโควิดได้ง่าย เห็นไหมฮะแสดงว่าวิตามินดีต่ำทำให้ติดเชื้อโควิดได้ง่าย นอกจากนี้เนี่ยนะครับวิตามินดีเนี่ยนะฮะยังมีผลต่อคนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจด้วย เขาบอกว่าคนที่วิตามินดีต่ำเนี่ยนะครับต้องใช้เครื่องช่วยหายใจมากกว่าคนวิตามินดีปกติถึง 6 เท่า ยังไม่พอนะฮะจากข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่ติดโควิดแล้ววิตามินดีต่ำมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าคนที่วิตามินดีปกติถึง 15 เท่า นี่คือสถิติตัวเลขเลยนะครับ เพราะงั้นวิตามินดีสำคัญขนาดไหนนะครับ วันนี้อยากจะส่งเสริมทุกคนเนี่ยนะครับให้รับวิตามินดี เมืองไทยโชคดีมากๆเป็นเมืองร้อนเนี่ยนะฮะมีแดดต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับคำถามก็คือว่าจะตากแดดตอนกี่โมงดีและตากนานแค่ไหนนะครับคำแนะนำเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแนะนำว่าตากแดดตอนช่วง 10 โมงเช้าไม่ใช่ตอน 8 โมงเช้านะฮะ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 เป็นช่วงที่แดดจัดๆเลยนะฮะถ้าเป็นคนผิวขาวควรจะตากแดดประมาณ 5-10 นาที แล้วต้องไม่ทาครีมกันแดดด้วยนะครับ ยกเว้นถ้ากลัวว่าผิวหน้าจะมีปัญหาก็ทาครีมกันแดดที่หน้า แต่ที่ตัวต้องไม่มีผ้านะครับหมายว่าใส่เสื้อแขนสั้นใส่กางเกงขาสั้นเพื่อให้แดดโดนตัวเราให้ได้นะครับ เพื่อนำวิตามินดีไปใช้นะครับ ถ้าคนเป็นผิวคล้ำเนี่ยนะฮะก็คือแนะนำว่าต้องตากแดดนานขึ้นนะครับ อย่างน้อยก็ 30 นาทีขึ้นไปนะครับ นี่คือข้อมูลเวลาไหนที่ตากแดดดีที่สุด แล้วก็ตากแดดนานแค่ไหนนะครับ คงได้คำตอบกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับโค้ชเภสัชพี่โหน่งนะฮะทั้ง YouTube Instagram นะครับรวมทั้ง Facebook ด้วยนะครับ ถ้าสนใจเรื่องลดน้ำหนักนะครับ ดูแลสุขภาพอยากลดไขมันแต่ลดน้ำหนักไม่ได้สักที add ไลน์มาได้เลยนะครับ at แล้วก็ฟิตแล้วก็เลข9นะครับแล้วก็ทักมาหาโค้ชเภสัชพี่โหน่งได้เลยนะครับ สวัสดีครับ